คนละพัน
ค่ะ อันนี้หหนุมานอมพระพาใช่ไหมคะ
เพราะว่ามันจะแผง ใช่เพราะว่ามันจะแผงแต่ว่าอันนี้ก็คืออันนี้ก็อมพานเหมือนกัน
เอ่อ อันนี้จะแผง
เพราะว่าน่าจะแผงอ่ะเพราะว่ามันเป็นสีชมพูอ่อนแล้วมันมีหูเหมือนกัน
อ๋อ
พวกนี้จะมีหู
อันนี้จะออกชมพูแล้วก็
ใช่ใช่แต่อันนี้ก็เข้าเป้านะ
มีหู อันนั้นมีหูไหมคะ
อันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเริ่มมีหูอ่ะ
อันนี้ มีค่ะนี่ใช่ไหมเริ่มมี
มีใช่ใช่เริ่มมีอ่ะ
ค่ะ อันนี้จะลายสวย สีเข้ม
สีเข้ม
สีเข้ม อันนี้จะสี
ออกศึกค่ะออกศึก
ออกศึก อันนี้ออกศึก
จองถนนก็มี
ขอดูจองถนนนะคะ นี่ค่ะ
อัน
วัน
ไหนอันเนี้ยค่ะจองถนน
อ๋อ
จองถนนขายสี่ร้อยอะค่ะ
จองถนนสี่ร้อย
ใช่